ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
สร้างเสริมเติมความรู้ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยอาจารย์จรรยา ประไพกรเกียรติ
สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้เราจะลองเปลี่ยนบทบาทมาเป็นบทสนทนาบ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากรู้ว่าเวลาเจอฝรั่ง หรือว่าได้มีโอกาสได้คุยกับฝรั่งเนี่ย เราจะพูดอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ครูก็เลยเอาคำพูดที่เกี่ยวกับการแสดงความเห็นอกเห็นใจกับการแสดงความเสียใจมา เพราะหลายคนบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดอย่างเงี้ยฝรั่งที่เราเกิดสมมติเราไปประเทศเยอรมันแล้วเราได้ดูบอลแล้วก็เขาตกรอบเราจะให้กำลังใจเขาเราแสดงความเสียใจความเห็นใจเขาเราจะแสดงความเสียใจอย่างไรมีเยอะแยะเลยนะคะ ครูจะไปทีละจุดละจุดเลยนะคะ อันแรกเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยมากคือ I'm sorry คำว่า I'm sorry ใช้มากๆเลย หรือบางครั้งเราอาจจะเจอคำที่เป็น adverb วางไว้หน้าคำว่า sorry เพื่อเน้นย้ำก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า very คำว่า so คำว่า extremely คำว่า terribly โอ้เยอะแยะเลย I'm so sorry I'm really sorry I'm terribly sorry เยอะแยะเลยนะคะคราวนี้ครูยกตัวอย่างอันนี้เป็นการแสดงความเห็นใจเขา เช่น I'm sorry that you didn't get the job, Jim. Better luck next time. นะคะ เพราะฉะนั้นในประโยคนี้คือเราแสดงความเห็นใจเขาที่เขาไม่ได้งาน แล้วก็กล่าวว่า better luck next time โชคดีนะ โอกาสหน้า ให้โชคดีกว่านี้นะคะ แล้วถ้าเราสมมุติอยากดูเขาตอบด้วย ฟังเขาตอบด้วย ก็เขาก็ตอบว่าอะไรคะ Thanks, Tom. I was a bit disappointed at first, but I have been offered a better job. อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าเวลาเราแสดงความเห็นอกเห็นใจเขาเนี่ยเราบอก I'm sorry แล้วเขาต้องทำไมคะ ตอบว่า thanks, thank you แล้วแต่ นอกจาก I'm sorry แล้วยังมีคำว่า it's a shame that it's a shame that หรือ it's a pity that it's a pity that หรือ What a pity that What a pity that หรือ What a shame that What a shame that เยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ยินบ่อยมาก ๆ เลย ถ้าแสดงความเห็นใจเขาหรือแสดงความเสียใจแล้วแต่นะคะ It's a shame that dot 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 It's a pity that dot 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 What a pity that dot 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 What a shame that dot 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 เห็นไหมคะ เช่น เอายกตัวอย่างดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นอะไรดี What a pity that you didn't get the house. What a pity that you didn't get the house. งั้นแสดงความเห็นใจเขาที่เขาไม่ได้บ้านนะคะ อย่างเขาไปสมัครบ้านอะไรเงี้ย หรือไปซื้อบ้านแล้วเขาเกิดไม่ได้บ้าน แล้วก็ยังอาจจะต่อด้วยบอก Still, it was very expensive and prices have started going down now. ให้กำลังใจเขาหน่อยนะบอกตอนนี้มันยังแพงมากเลย แล้วราคามันกำลังจะลงนะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเราแสดงความเห็นอกเห็นใจเขา และในขณะเดียวกันเราให้กำลังใจเขาด้วย นั่นคือการพูดนะคะ What a pity that you didn't get the house. Still, it was very expensive and prices have started going down now. นะคะแล้วแต่นักเรียนอ้าวถ้าเกิดจะตอบตอบว่าอะไร คนฟังปั๊บคนฟังว่าyou are right คุณถูก คุณพูดถูกนะ In a few weeks we be able to get something just as nice, quite a bit cheaper. งั้นอีก2-3สัปดาห์เราจะได้บ้านที่ราคาทำไมกว่า ถูกกว่า นี่คือการพูดคุยในชีวิตประจำวันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนได้เห็นข้อสอบที่ออกไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือข้อสอบที่ออกในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นข้อสอบที่ออกในชีวิตประจำวันนะคะคราวนี้นักเรียนดู นักเรียนเคยเห็นคำว่า what a pity หรือ what a shame พวกนี้ค่ะ นักเรียนอาจจะมีคำที่เป็น adjective วางไว้หน้าได้ เช่น real หรือ great It's a real shame that นะคะคำว่า real หรือ great วางไว้หน้า shame ได้ วางไว้หน้า pity ได้ เพื่อเป็นการเน้นย้ำมาเห็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น It's a real shame that John didn't win the tournament. He was certainly the best player. นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราแสดงความเห็นใจเขา เราต้องให้กำลังใจเขาด้วย นี่คือตัวอย่าง เห็นนะคะ คราวนี้นอกจาก I'm sorry, it's a shame that ยังมีอีกอันที่เราเจอบ่อยมาก ๆ เลยคือ It's too bad that นั้นเวลานักเรียนแสดงความเห็นอกเห็นใจหรือแสดงความเสียใจ นักเรียนอาจจะพูดว่า It's too bad that ยกตัวอย่าง นักเรียนฟังตัวอย่างถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะจำวิธีพูดไว้แล้วติดต่อกลับมาในรายการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรเดีย It's too bad that you didn't get the job, but I'm sure you'll find something soon. It's too bad that you didn't get the job เห็นนะคะนั่นแสดงความเห็นใจเขาว่าแย่จังเลยนะที่คุณไม่ได้งาน นะคะ but I'm sure you find something soon แต่ฉันแน่ใจว่าคุณเนี่ยจะหาได้ในไม่ช้า สังเกตนักเรียนต้องสังเกตว่าเวลานักเรียนแสดงความเห็นใจใครนักเรียนต้องให้กำลังใจเขาต่อด้วยทันทีเลย นะคะแล้วคนตอบอาจจะตอบว่า It was a bit disappointed at first, but the job wasn't ideal anyway. คนตอบอาจบอกว่า ตอนแรกก็ผิดหวังแต่งานเนี่ยไม่ได้ดีเลิศนักหรอก นะคะลองดูต่อเลยนะ ลองดูซิว่าสิ่งที่เราจะพูดอีกอันคืออะไรอันนี้จะเป็นการที่คุณแสดงความเสียใจ นะคะเมื่อ คุณเข้าใจถึงความยากลำบากที่เขาประสบ ที่คุณเข้าใจก็เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อน ถ้านักเรียนจะพูดอย่างนี้ค่ะแสดงความเสียใจ แสดงความเสียใจเพราะคุณเข้าใจในความยากลำบากที่เขาประสบ ก็เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนอย่างนี้ค่ะ นักเรียนใช้คำพูดว่า I sympathize with you. I sympathize with you. คำว่า sympathize สะกดด้วย S Y M P A T H I Z E sympathy เป็นนาม sympathize เป็น verb เห็นไหมคะ I sympathize with you นะคะยกตัวอย่างดีกว่าเช่น I know that as a single mother you have many problems and I sympathize with you, but you really must try not to get into debt. That is not the answer to your problems. ไม่จำเป็นต้องจดหมดเลยนะคะแต่แปลแล้วแปลว่าฉันรู้ฉันเข้าใจ ว่า คุณในฐานะที่แม่คือ เป็นแม่ที่เลี้ยงครอบครัวคนเดียวอะค่ะ งั้นอาจจะคุณพ่อเนี่ยเสียไปแล้วหรือว่าคุณพ่อหย่าแล้วแต่ คุณมีปัญหาเยอะแยะเรื่องการเงิน ฉันเนี่ยเห็นใจคุณนะ แต่ คุณต้องพยายามไม่เป็นหนี้เพราะมันไม่ใช่คำตอบไม่ใช่ทางออกของปัญหา นะคะเพราะฉะนั้น เราพูด I sympathize with you ก็เพราะว่าเราแสดงความเสียใจ แล้วก็เข้าใจในความยากลำบากหรือปัญหาของเขาเพราะตัวคุณเนี่ยเคยมีประสบการณ์มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ I sympathize with you เห็นนะคะ อีกกรณีหนึ่งที่นักเรียนใช้ได้ ก็คือ you have my sympathy ใช้ได้เหมือนกันเลยคือคุณแสดงความเสียใจและคุณเข้าใจถึงความยากลำบากถึงปัญหานั้น เพราะคุณมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อน เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยคุณสามารถใช้คำว่า I sympathize with you หรือ you have my sympathy sympathy S Y M P A T H Y ได้สองคำนะคะ ถ้าในกรณีนี้ โอเคไหมคะ หรือนักเรียนถ้านักเรียนจะใช้แบบเป็นทางการมากกว่าหน่อย นักเรียนอาจจะใช้คำว่า you have my every sympathy you have my every sympathy โอเคไหมคะ หรือถ้านักเรียนจะใช้แบบเป็นทางการน้อยกว่าหน่อย นักเรียนอาจจะพูดว่า I feel for you I feel for you อันสรุปเหตุการณ์ตรงนี้ถ้านักเรียนต้องการแสดงความเสียใจ ก็เพราะว่าคุณเข้าใจถึงปัญหาถึงความยากลำบากที่เขาประสบ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์มาก่อนอย่างเงี้ย นักเรียนสามารถใช้คำว่า I sympathize with you หรือ you have my sympathy เห็นไหมคะ แต่ถ้าต้องการให้เป็นทางการมากกว่าหน่อยใช้คำว่า you have my every sympathy แต่ถ้าต้องการให้เป็นทางการน้อยลงมาหน่อย คือพูดแบบเพื่อนหน่อยนะคะ ก็เป็น I feel for you ได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นักเรียนควรจะฟังไว้สักนิดนึง เพราะเวลานักเรียนเกิดไปได้ยินหรือว่าได้ต้องไปพูดกับชาวต่างประเทศในเหตุการณ์นั้นๆ หรือถ้าเจอในข้อสอบนะคะต่อไปค่ะ อันนี้เจอฟังบ่อยมากๆเลย ในกรณีที่นักเรียนรู้เรื่องความตายของใครนะคะ เวลาสมมตินักเรียนไปแล้วเนี่ยมีคนคนหนึ่งเล่าบอกว่าเนี่ยคุณพ่อของคนนี้ตาย หรือว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้ตาย นักเรียนจะพูดว่า I was sorry to hear นะคะ หรือ I was sorry to learn ยกตัวอย่างเอางี้นะคะ I was sorry to hear that your dad died, Sue. I know how fond you were of him. นะคะเพราะฉะนั้นเสียใจนะที่ได้ข่าวมาว่าคุณพ่อคุณตายนะซู ฉันรู้ว่าคุณเนี่ยรักคุณพ่อคุณมากแค่ไหนนะคะ นี่คือเมื่อรู้ข่าวของความตายของใคร นักเรียนใช้คำว่า I was sorry to hear หรือ I was sorry to learn นะคะ แต่เขามีข้อแนะนำว่า ไม่ควรจะพูดทันทีค่ะ งั้นควรจะพูดอะไรก่อนแล้วแต่ เราพูดกันไปเรื่องอื่นก่อนแล้วถึงจะพูด นะคะและเมื่อเวลานักเรียนพูดว่า ได้ยินมาว่าตายนักเรียนควรจะพูดเพิ่มประโยคยกย่องผู้ตายค่ะเช่นคุณคิดถึงเขามากเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือธรรมเนียมของเขาว่าเวลานักเรียนรู้เรื่องใครตาย นะคะนักเรียนควรจะพูดกล่าวคำเสียใจแสดงความเสียใจด้วยคำว่า I was sorry to hear I was sorry to learn แต่ไม่ควรไปถึงปั๊บพูดเลยควรจะแบบพูดเรื่องอื่นสักนิดนึงนะคะเพราะเขากำลังเสียใจอยู่แล้วถึงจะเกริ่นคำนี้ออกมาว่าเสียใจเนี่ยที่รู้ข่าวมาว่าคุณพ่อเขาเสียนะแต่ทางที่ดีควรจะเพิ่มประโยคยกย่องผู้ตายเข้าไปด้วยนะคะเช่นบอกว่าโอ้ยคุณพ่อคุณเป็นคนดีนะเป็นคนน่ารักนะอย่างนี้หรือว่าตัวนักเรียนเองตัวคุณเองเนี่ยคิดถึงเขามากลักษณะอย่างนี้ นะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะใช้คำว่า I was sorry to hear I was sorry to learn นี่คือขนบธรรมเนียมที่เขาหรือความนิยมที่เขาใช้กัน คราวนี้ลองมาดูในจดหมายเราจะแสดงความเสียใจกันในจดหมาย นะคะ ความเสียใจที่จะแสดงในจดหมายส่วนมากเนี่ยเราจะใช้ คำว่า offer condolences offer condolences ใช้ offer condolences ในกรณี ที่ ในโอกาสที่ญาติตายหรือมีใครตายเพื่อนตายลักษณะนี้ค่ะแล้วเขียนจดหมายไป นะคะครูยกตัวอย่างดีกว่า เขียนจดหมายอย่างนี้นะคะ I have just heard the news of your brother's tragic accident
ที่นี่ สถานี วิทยุศึกษา
and I am writing to offer you my
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
condolences.
ถนนศรีอยุธยา
แล้วต่อว่า Jack was such a wonderful person
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
and he will be much missed in the community. จดไม่ทันไม่เป็นไรค่ะแปลได้อย่างนี้ว่า ครูเนี่ยได้ยินข่าวมาว่า อุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่น่าเศร้ามากเลยของน้องชายคุณ นั้นแสดงว่าน้องชายคุณประสบอุบัติเหตุเห็นไหมคะแล้วครูก็เลยเขียนจดหมายมาเพื่อเสนอความ เสียใจของครูให้นักเรียน หรือว่าให้คุณเนี่ย แจ็คเนี่ยเป็นคนที่ดีมากเลยนะ แล้วเขาจะถูก คิดถึงในชุมชน คือคนทุกคนในชุมชนจะคิดถึงเขาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือประเพณีคือธรรมเนียมที่เขาเขียนมาว่า พอพูดถึงเสียใจแล้วจะต้องมีการกล่าวนะคะยกย่องผู้ตายนะคะแสดงความคิดถึงเขาหรือพูดถึงเขาว่าเขาเป็นคนดีงูนอย่างนี้ นี่คือการเขียนจดหมาย ในโอกาสที่เพื่อนหรือญาติของเขาหรือใครแล้วแต่เสียชีวิต เราใช้คำว่า offer condolences ก็คือ offer you my condolences เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น condolences สะกดด้วย C O N D O L E N C E S condolences นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือบทสนทนาที่เราใช้เวลาเราแสดงความเห็นอกเห็นใจ หรือแสดงความเสียใจ ได้นะคะ คราวนี้เป็นบทสนทนาที่เจอในชีวิตประจำวันอีกเหมือนกันก็คือเวลาถามว่ามีอะไรผิดปกติ หรือมีปัญหาอะไรไหม เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเจอปัญหาเนี่ยว่ามีอะไรผิดปกติมีปัญหาอะไรไหมนักเรียนจะถามอะไรได้ อันแรกเลยถามว่า what's wrong นะคะหรือ what's wrong with งั้นไอ้คำว่า what's wrong หรือ what's wrong with เนี่ยใช้เมื่อตัวนักเรียนคิดว่าคนคนนั้นอาจจะไม่มีความสุข อาจจะเศร้า อาจจะเสียใจ อาจจะป่วย อาจจะมีปัญหา หรือจะอาจอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนคิดว่าคนคนนี้ไม่มีความสุข คนคนนี้เศร้า คนนี้เสียใจ คนนี้มีปัญหา คนคนนี้มี สถาน มีความเจ็บป่วย หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นักเรียนอาจจะถามเขาว่ามีปัญหาอะไรไหม มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า นักเรียนอาจจะถามเขาโดยใช้คำว่า what's wrong หรือ what's wrong with ครูยกตัวอย่างเช่น What's wrong, Mrs. Brown? You look very tired. What's wrong, Mrs. Brown? You look very tired. นะคะ Mrs. Brown อาจจะตอบว่า I'm fine, thanks. The baby is teething just now and cries a lot at night. เพราะฉะนั้นลูกกำลังฟันขึ้น ก็เลยร้องทั้งคืนเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ เวลานักเรียนคิดว่าคนคนนี้มีความเจ็บป่วย มีปัญหาหรือมีอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นักเรียนถามว่า what's wrong หรือ what's wrong with what's wrong with you Mrs. Brown แล้วแต่ นะคะ หรือนักเรียนอาจจะใช้คำว่า is anything wrong หรือนักเรียนอาจจะใช้คำว่า is there something wrong หรือนักเรียนอาจจะใช้คำว่า is something wrong เพราะฉะนั้นนอกจาก what's wrong what's wrong with นักเรียนอาจจะใช้คำว่า is anything wrong is there something wrong หรือ is something wrong ในกรณีนี้ยกตัวอย่างเช่น Is anything wrong, Sue? You seem unusually quiet today. มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าซูวันนี้คุณดูเงียบผิดปกติเลยจังเลยนะ อะไรเงี้ยเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคุยกับเขาเราจะถามอย่างนั้น เราควรจะใช้คำพูดลักษณะนี้นะคะซึ่งข้อสอบในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกมาแล้วคือ what's wrong, what's wrong with you อะไรเงี้ยได้ไหมคะ นอกจาก what's wrong, what's wrong with แล้วยังมีสำนวนคำว่า what's the matter, what's the matter with งั้นคำว่า what's the matter หรือ what's the matter with เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ ใช้เมื่อคุณคิดว่าคนคนนั้นอาจจะไม่มีความสุข คนคนนั้นอาจจะเศร้า เสียใจ ป่วย มีปัญหา หรือคนคนนั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ยกตัวอย่างเช่น What's the matter? You are as white as a sheet. What's the matter? You are as white as a sheet. เป็นไรเหรอ คุณหน้าซีดซีดอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะที่นักเรียนถามเขาว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คนตอบอาจจะตอบว่า I've had a slight stomach upset, but I'm feeling better now. นั้นแสดงว่าคนตอบอาจจะว่าท้องเสียนิดหน่อยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำถามที่นักเรียนสามารถถามได้ หรือนักเรียนอาจจะถามว่า What's up? ไอ้คำว่า What's up เนี่ยจะใช้ในกรณีที่ค่อนข้างจะสนิทกันซะมากกว่า ดูค่อนข้างแบบสนิทไม่ค่อยเป็นทางการนะ What's up? ยกตัวอย่างเช่น What's up? You haven't said a word all evening. What's up? You haven't said a word all evening. มีอะไรผิดปกติอ่ะคุณไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย คืนนี้ทั้งคืนเนี่ยคุณไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยนะคะคนตอบอาจจะตอบว่า I'm just worried about the exams next week. That's all. คนพูดอาจจะบอกกังวลเรื่องสอบสัปดาห์หน้าก็แค่นั้นนะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือคำถามที่สามารถถามว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหม3แล้วนะคะ อันที่4อาจจะถามว่า Are you alright? Are you alright? นะคะยกตัวอย่างเช่น Are you alright, Mom? You are very red in the face. Are you alright, Mom? You are very red in the face.
แม่สบายดีหรือเปล่า แม่ดูหน้าแดงแดง เห็นไหมคะงั้นดูผิดปกตินะคะนั่นสามารถถามอย่างนี้ได้ แม่อาจจะตอบว่า I'm fine, Jill. I'm just a bit hot. I will go and get some air. งั้นที่หน้าแดงอาจจะร้อนนิดหน่อย เดี๋ยวออกไปรับอากาศสดชื่นนิดนึงแล้วกันนะคะงั้นได้สังเกตว่าคำถามที่ถามว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า จะมีคำว่า what's wrong, what's wrong with แล้วแต่นะคะ what's the matter, what's the matter with, what's up หรือ are you alright นะคะหรือจะมีคำว่า is there something wrong แล้วแต่นะคะ สังเกตคำตอบที่ใช้กับสถานการณ์เหล่านี้นี่ตอบได้ตามความจริงเลย แต่โดยปกติที่เจอในข้อสอบ นักเรียนจะเจอคำตอบว่า there's nothing wrong นะ there's nothing wrong ไม่มีอะไรผิดปกติหรอก หรือนักเรียนอาจจะเจอในคำตอบที่อยู่ในข้อสอบว่า there's nothing the matter ไม่มีอะไรสำคัญหรอก หรือนักเรียนอาจจะเจอในคำตอบว่า I'm fine หรือนักเรียนอาจจะเจอในคำตอบว่า I'm alright หรือนักเรียนอาจจะเจอในคำตอบว่า I'm okay นั่นจะสังเกตว่าจริง ๆ แล้วคำตอบตามความเป็นจริงนะคะ อย่างตอนแรกถามว่ามีอะไรผิดปกติไหมท้องเสียนิดหน่อยแล้วแต่ แต่ในตัวเลือกส่วนมากที่เจอก็ there's nothing wrong, there's nothing the matter, I'm fine, I'm alright, I'm okay นะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนได้ และคราวนี้ลองดูซินักเรียนสังเกตว่า เวลานักเรียนชม ข้อสอบออกมามีชมคำว่าชมคนอื่นเนี่ย ส่วนมากจะเป็นชม ชมที่เกิดขึ้นบ่อยๆ คือชมการแต่งตัว ชมการแต่งตัวลักษณะท่าทางที่พอแต่งตัวแล้วสวย ใส่รองเท้าแล้วสวยอะไรเงี้ยทรงผมสวย ส่วนมากจะนึกถึง appearance appearance คือลักษณะท่าทางที่ออกมาในภายนอก เห็นไหมคะ เขาจะใช้คำว่า you look เช่น you look great, you look smart, you look lovely, you look pretty เห็นไหมคะ ยกตัวอย่างดีกว่า เช่นบอกว่า you look very smart today, Lucy. You look very smart today, Lucy. คุณดูสวยจัง ดูเท่ ดูแบบดูแต่งตัวดีจังเลย Are you going somewhere special? Are you going somewhere special?
นะงั้นคุณดูดีจังคำว่าดูดีตรงนี้คือแบบ smart คำว่า smart ตัวนี้คือแต่งตัวแบบใส่เสื้อผ้าดูดี ดูเรียบร้อย ดูสวยงามอะค่ะคำว่า smart ไม่ได้ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าฉลาด แต่คำว่า smart คือใส่เสื้อผ้าดูดี ดูเรียบร้อย ดูสะอาดสะอ้าน ดูสวย ดูแปลกตา ดูดีอะค่ะ Are you going somewhere special? คุณไปไหนพิเศษหรือเปล่าวันนี้นะคะแล้วคนตอบว่า Thank you, Meg. Actually, I'm going to a job interview. ขอบคุณนะ จริง ๆ แล้วฉันจะไปสัมภาษณ์งานนั่นแหละนะคะหรือได้จะอาจจะพูดว่า how แล้ว how smart ก็ได้ how nice, how lovely you look แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นไอ้คำที่เมื่อกี้ smart, pretty, lovely, great เอามาใช้ได้ในตรงนี้คือ how smart you look, how nice you look, how lovely you look นะคะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น How smart you look in that suit, Mary. How smart you look in that suit, Mary. นะคำตอบตอบว่า Thank you, Jill. It's kind of you to say so. สังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีคำชม ต้องตอบว่าอะไรก่อนคะ Thank you แล้วหลังจากตอบ thank you มักจะมีคำตอบว่า It's kind of you to say so. โอ้มันช่างดีเหลือเกิน ขอบใจมากเลยที่ได้พูดอย่างนั้น คุณดีเหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะงั้นต่ออันที่ 3 แล้วนะ ต่อจาก I look you look ต่อจาก how you look มีคำว่า I like หรือ I love ส่วนมากเวลานักเรียนชม เช่น I like that dress, Amy. It looks very pretty on you. I like that dress, Amy. It looks very pretty on you. เห็นไหมคะ หรือ I do like that necklace, Jill. It's very unusual. นั่นแล้วแต่ I love, I like ได้หมดเลยค่ะ I like that dress. I love that dress. I do like that necklace เห็นไหมคะงั้นนี่คือชมเขา หรือนี่อาจจะชมโดยใช้คำว่า what เป็นประโยคอุทานก็ได้ค่ะ What pretty earrings those are, Jill. What pretty earrings those are, Jill. ต่างหูคุณน่ะสวยจังเลย What pretty earrings those are, Jill. หรืออาจจะชมชุดเขา What a lovely dress that is, Jane. What a lovely dress that is, Jane.
เห็นไหมคะ นี่คือคำชมได้หมดเลย และอย่าลืมว่าเวลามีคนชมเรา เราต้องตอบว่าอะไรก่อนคะ Thank you แล้วหลังจากตอบ thank you แล้วเราจะพูดว่าอะไรคะ It's kind to say so นะคะ It's kind of you to say so โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่านี่คือคำชม หรือถ้านักเรียนอาจจะชมอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นชมพ่อครัวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชมพ่อครัวนักเรียนอาจจะพูดว่าอะไรคะ ชมพ่อครัว ชมพ่อครัวบอกว่า oh you are a good cook ได้เลยเพราะฉะนั้นชมพ่อครัวก็ได้ ชมการแต่งตัวก็ได้ โอเคไหมคะ หรือนักเรียนอาจจะบอกว่า my compliments to เวลานักเรียนไปชมพ่อครัวเนี่ยไปกินข้าวเสร็จแล้วบอกโอ้โหพ่อครัวคุณทำกับข้าวเก่งมากเลย นักเรียนอาจจะพูดว่า my compliments to your chef นะคะนี่คือสิ่งที่ชมเชยเพราะฉะนั้นอาจจะชมการแต่งตัวเครื่องประดับหรือแม้กระทั่งชมความสามารถของคนอื่น เช่นชมพ่อครัวว่าทำกับข้าวอร่อย my compliments to ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาของเราหมดอีกแล้วค่ะเนนขาอย่าลืมว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเนื้อหา หรือปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนติดต่อมาทางรายการของเรานะคะ ครูคืออาจารย์จรรยาประไพกรเกียรติยินดีที่จะช่วยเหลือเสมอรายการของเรายินดีช่วยเหลือติดต่อมานะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.